สวัสดีครับนะครับผมวันนี้ก็มีของมาถึงนะครับผม ของมาถึง1กล่องนะครับ ลูกค้าก็ได้ส่งของมาขายนะครับ เดี๋ยวจะมาเช็คของนะครับ ผมว่าครบถ้วนไหมตามที่ลูกค้าได้ส่งมาประเมินขายให้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแบงค์สภาพ ผ่านการใช้งานนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบสภาพมีรอยชำรุดด้วยนะครับ แบงค์ที่มีรอยชำรุดก็รับอยู่นะครับ แต่ก็จะรับเน้นจำนวนเยอะแต่ราคาก็จะเกินหน้า แบงค์หน้าธนบัตรมาไม่กี่บาทนะครับผม ท่านใดมีเยอะๆก็รับอยู่นะครับ นี่ครับ หมดแล้วนะครับผม นี่ก็มาประมาณนี้เลย นี่ครับ เลยนะครับผม อันนี้ลูกค้าอยู่พื้นที่ห่างไกลนะครับ มาขายด้วยตนเองไม่ได้นะครับ ก็เลย ส่ง มาประเมินราคานะครับ ส่งมาทางไปรษณีย์นะครับ มาขายให้นะครับผมนี่ครับ เวลาห่อธนบัตรนะครับ ลูกค้าจะส่งมาขายเนี่ย ก็จะห่อกันกระแทกแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ใส่ฟิวเจอร์บอร์ดประกบกับแบงค์ไว้นะครับ ผมเพื่อไม่ให้แบงค์มีรอยพับรอยยับนะครับ เพราะว่าบางใบเนี่ยของลูกค้าบางท่านเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับผม แพ็คมาแบบนี้คือดีมากเลยนะครับ นี่ครับ แพ็คมาแบบนี้คือดีมากนะครับ กันแบงค์ยับด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือแบงค์ทั้งหมดเลยนะครับ มีแบงค์บาทนะครับ ผมหลากหลายใบนะครับ อันนี้แยกชุดมาให้นะครับ เพราะว่าเขาถ่ายมาเป็นชุดก็เลยตีราคาไปเป็นชุดเป็นชุดเลยนะครับ ผมนี่ครับ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นแบงค์บาทนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่ ได้มานะครับ ลูกค้าจะแยกเป็นชุดให้นะครับนี่ครับ แยกเป็นชุดเป็นชุดให้เลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพรวมๆทั้งหมดนะครับ ชุดนี้จบไปประมาณพันต้นๆนะครับ ประมาณ1,300ได้นะครับ ผมชุดนี้นะ เพราะว่าเป็นแบงค์ชำรุดนะครับ ราคาเกินหน้าธนบัตรไม่กี่บาทเองนะครับ นี่ครับผมรอบนี้ก็คือซื้อเข้าเป็นชุดนะครับ เพราะว่าเป็นธนบัตรมีรอยชำรุดนะครับ ก็เลยได้รับซื้อแบบ เป็นชุดทีละหลายๆใบนะครับ นี่ครับผมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปเช็คของแบบนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ